เลี้ยงส่งปิดฤดูกาลกับพวกเราทีมงานรถแห่อินทรีอีสานปีนี้เจอกันที่เขื่อนสิรินธรอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี
สาร
เริ่มออกเดินทางกันที่เวลาเจ็ดนาฬิกาถึงอุบลราชธานีเกือบสิบโมง
ข้าตะแวะท้ายรูป
ยังไม่ถึงไหนแวะอีกแล้วจ้าแวะรอบนี้แวะแบบมีสาระเติมน้ำมันและกักตุนเสบียงอาหารเตรียมพร้อมทุกอย่างเสร็จสรรพพร้อมออกเดินทางได้
แวะ แวะ ใช้
ใช้เวลาในการขับรถจากร้อยเอ็ดจนถึงอุบลรวมๆแล้วเกือบห้าชั่วโมงไกลซะเหลือเกินพี่จ๋าแต่ไม่เป็นไรเพื่อความสุขของทีมงานและตัวของดิฉันเอง
ลม ไกล แต่
ขับรถมาได้สักพักพายุฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างหนักคนก็จะไปเล่นน้ำพายุก็มาเข้าโอ้ยมันช่างเป็นใจซะเหลือเกินแต่ก็ยังโชคดีตกได้แค่แป๊บเดียวพอข้าวกระเดียดคือเก่าลืมบอกไปทุกคนวันนี้เราจะมาร่องแพกันนะจ๊ะและแพที่เราจองในวันนี้ก็คือแพอุ้มรักจ้านั่งรถมาเกือบห้าชั่วโมงและแล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางกันสักที
แต่ บ่
แต่กว่าจะเข้ามาถึงก็หัวสั่นหัวคลอนกันเลยทีเดียวเชียวดีนะเราไม่ได้ขับรัมโบกินี่มา <laughs> สิรินธรจ๋าพี่มาแล้วรถตู้ทีมงานมาถึงก่อนจอดรอไปก่อนนะจ๊ะพ่อหนุ่มจ๋าทันใดนั้นเองน้องเด็กรถเขาก็เดินมารับเฮ้ยไม่ใช่นะมันน้องเปียวมือกีตาร์ <laughs>
เป็นเด็กรถซะแล้วมึง
ประเด็นคือทุกคนก็เพิ่งมาถึงอ๋อสวัสดีจ้าจุนจ้านจ๋านักร้องหนุ่มรูปหล่อประจำทีมงานจากบุรีรัมย์ฉายาเผลอเป็นหลับขยับเป็นแดก
กับ
อ๋อสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ที่ทำให้รอค่ะ อีฉันก็เพิ่งเดินทางมาถึงอีฉันเดินทางมาไกลค่ะ อีฉันมาจากห้วยขวาง
มาถึงเตรียมของเสร็จสรรพทุกคนก็นั่งพักเอาแรงสักนิดหลังจากนั้นก็เริ่มเตรียมตัวปรุงอาหารเพื่อจะรับประทานอาหารเช้านี่ไม่ใช่แม่ครัวนะจ๊ะนี่คือบอสของพวกเราเองจ้าแต่อาจจะคล้ายแม่ครัวอยู่นะ <laughs> อ่าเสี่ยงโชคกันสักนิดคนละใบสองใบอาจจะเป็นเศรษฐีในค่ำคืนนี้เลยก็ได้พี่ป๊อปคนพ่นไฟก็จัดมาเลยครับสองใบพร้อมกับบอสอีกหนึ่งใบขอให้มันหมานนะจ๊ะถือหลายๆกับแบงลูกน้องเนี่ยเด้อบอสเด้อ
โอเคค่ะ เดี๋ยวบอสให้เลยคนละล้าน
อ้าวเฮ้ยน้องบีเพชรแตดแหลก็มากับเขาด้วยผู้บริหารรถแห่อินทรีอีสานหน่วยสองที่มันแต่งตั้งการเป็นผู้บริหารของมันขึ้นมาเองและนี่ก็น้องเบิร์ดมือคีย์บอร์ดแต่งตัวกูก็นึกว่าคุณตันอิชิตันนะ <laughs> ด้านหลังก็น้องเปียวมือกีตาร์เอาน้องเปียวอยู่ในห้องน้ำอันนี้มันชักโครกไม่หลายข่อยกับภาคบ่ทันเนี่ย <laughs> อ้าวไม่ใช่ชักโครกโถฉี่ชักโครกอยู่นี่จ้าขอโทษ
บนแพก็มีห้องน้ำบริการนะจ๊ะ
ดูโถสุขภัณฑ์เสร็จเรามาดูอาหารของเราในวันนี้บ้างต้องขอบคุณพี่สาวคนสวยด้วยนะจ๊ะถ้าไม่มีพี่สาววันนี้เราไม่ได้รับประทานกันอย่างแน่นอน
ต้อง
บ่เป็นหยังดอกล่ะเอี้ยเต็มใจเฮ็ดให้
มาดูในส่วนเครื่องเสียงและความบันเทิงของเรากันบ้างจัดไปเลยพี่ชายหนึ่งซิงเกิลใหม่ล่าสุดรุ่นพี่ที่รักจากโก้อินทรีอีสาน
เพลงผู้ใดครับผมคือบ่เคยได้ฟัง
ก็เปิดฟังได้ไม่จะได้หูว่าบนโลกใบนี้มันก็มีเพลงนี่อยู่และเขาก็เปิดจริงๆ <laughs> ได้อีกแล้วหนึ่งวิวอย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะคะทางช่องแอปแดงรุ่นพี่ที่รักโก้อินทรีอีสานฝากไว้ ด้วยกันละกันนะจ๊ะ <laughs> ขายของออเดิร์ฟของเราในวันนี้คั่วแม่เป้งอาหารของคนชั้นสูงอาหารตามฤดูกาลค่อนข้างหากินยากก่อนจะเริ่มออกแพเราก็ต้องทำการไหว้สักการะบูชาเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้สาธุเด้อขันผู้ขามีจริงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปลอดภัยเฮ้ยไม่ใช่ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้ลูกหลานปลอดภัยด้วยเถิดต้องบอกเลยว่าวันนี้บอสเราจัดเต็มมากไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องดื่มและอาหารทริปนี้ตลอดทั้งทริปสองวันหนึ่งคืนฟรีนะจ๊ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งกับทีมผู้บริหารทุกท่านด้วยนะขอรับอ้าวเฮ้ยนี่มันหวานใจของผมเองเธอกำลังทำอะไรจ๊ะที่รักจ้า
ฉันกำลังยำบักฮวงไปให้เธอตำสู้กินนั่นละเท้า
และนี่อีกหนึ่งท่านก็คือเชฟมือหนึ่งของพวกเราเองที่บอกว่ามือหนึ่งเพราะแกมีมือข้างเดียวไว้จะบ้าเลยไม่สองข้างที่บอกว่าเครื่องดื่มจัดเต็มจัดเต็มขนาดไหนไปดูกันน้องลีโอทั้งหมดเจ็ดลังน้องหงทองอีกห้ากลมและอื่นๆเบียร์ลาวโอ้โหโซจูก็มาตายคักคักกูตายคักคักสู่ สู่เขาเด้อจุนจานและวันนี้ผมก็จะเป็นเชฟเหมือนกันผมจะทำทั้งหมดสองเมนูนั่นก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดและตำบะฮงหรือส้มตำปะยะปักปากตอนนี้เชฟโดนไปสองโบกก็เป็นสีตึงๆสเต็ปเริ่มออกกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็กินหลดเดี๋ยวสูกูเป็นสีเมาเมาแล้ว <laughs> เอาถึงไหนแล้วนี่เมนูไหนใส่น้ำตาลลงไปโอ๊ยมาใส่หลายจะเพราะเป็นเบาหวานตายบ่บ้าอ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ดมันต้องเปรี้ยวหวานไปเมนูต่อไปกันเลยจ้าส้มตำมาแล้วอันนี้น่าจะหมดไปหลายเป๊กและสเต็ปโคตรดีเลยอาใส่มะเขือเทศลงไปเยอะๆจะได้อร่อยอร่อยหลังจากนั้นก็ยัวยัวยัวโคเลโคเลให้มันเข้ากันสักนิดน้ำตาลละลายผงชูรสละลายก็ใส่บักหงลงไปโอ้โห ทาเฟียวมากตำเฉยๆมันจะไม่แซ่บมันจะต้องเด้าเด้าเด้าเข้าไปด้วยเพิ่มอรรถรสในการตำใส่หัวใจใส่ inner เข้าไปอาหารก็จะอร่อยเองใส่หลายๆเนี่ยก็คือพี่บ้าอยู่ได้ละเนาะ <laughs> ดูจากสีสันเป็นยังไงล่ะจ้าหน้าเจี๊ยะไม่จ้าแต่คนตำหน้าเจี๊ยะกว่านะจ๊ะ <laughs> พร้อมแล้วเตรียมเสิร์ฟจ้าใครจะเป็นผู้โชคดีได้กินฝีมือของโก้กเวชัยลบแล้วว่าคำน้อยเฮียหาดหัวมึงเด้อ <laughs> ในฐานะที่หนูเป็นเด็กหนูลองมาชิมให้พี่ดูสิเพราะเด็กมันไม่โกหกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยมึงจะเสียบหรือไม่เสียบ
เสียบครับอายเสียบอยู่ครับ
ขอบคุณมากที่ชมพี่จากหัวใจไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะน้องจุนจ้านเปิดฟอร์มาแล้วจ้า ขออีกรอบพี่ชายมันยังไม่เล้าใจไป ตุ้มเป็นยังไงบ้างเจ้าน้องชายโดดลงไปแล้วมีอาการยังไงบ้าง
โอ้มันดีมากจอร์จมันรู้สึกจุกที่ไข่ดีมากเลยจอร์จขออีกสักรอบกันแล้วกันนะจอร์จ
มาจ้ะทุกคนเตรียมรับประทานอาหารเช้าร่วมกันในเช้านี้อันแสนสดใสแต่ละคนก็เริ่มได้ที่เริ่มออกสเต็ปกันหมดแล้วจ้าแล้วเราก็ต้องมากินข้าวกันก่อนกินเข้าไปเยอะๆนะทุกคนเดี๋ยวจะไม่มีอะไรออกนะจ๊ะ <laughs> ผู้บริหารน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติเป็นยังไงรีวิวหน่อยสินี่ละจ้ะบรรยากาศอันแสนอบอุ่นกับครอบครัวอินทรีอีสานเป็นยังไงเท่าแซ่บว่าแซ่บว่าชนแก้วกับนักร้องสาวประจำทีมงานอีกสักคนที่น้องแป้งจิ๋วเพียงขวัญอินทรีอีสานเอาแก้วมาอีลาเบิร์ดแก้ว
บ่แม่นแก้วข่อยตอนนี้บ่แม่นก็เป็นหยังดอกข่อยกินคือเก่า
บรรยากาศงานเลี้ยงแบบนี้ต้องบอกเลยว่ากับพวกเราทีมงานอินทรีอีสานเกิดขึ้นบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ปีใหม่ออกพรรษาเปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลทางผู้บริหารก็จะมีการจัดงานเลี้ยงแบบนี้เกิดขึ้นให้อยู่เรื่อยๆเลี้ยงดูปูเสือดุดลูกหลานญาติสนิทมิตรสหายกันเลยทีเดียวเชียวขอบพระคุณสำหรับพ่อวีแม่แหลมและบอสบอมด้วยนะครับปีนี้คืนค่าโต๊ะให้หลายๆนะเด้อ ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงดีกรีเริ่มออกฤทธิ์เริ่มมีสเต็ปกันแล้วจ้าเอาเฮ้ยพ่อหนุ่มนั่นมันกีตาร์ไม่ใช่ไวโอลินทันใดนั้นเองเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันครับนี่ <laughs> หมดการภาพโพสพี่ป๊อปคนพ่นไฟโอ้โหคู่หูดูโอลูกแพรไหมไทยก็มายังยังไม่พอยังไม่หยุดสีอีกจ้ากีตาร์เขาไม่ได้มีไว้สีนะพ่อหนุ่มเขามีไว้เป่าเหมือนแคนตุแหลนตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหสเต็ปกันเริ่มออกกันทุกทุกคนแล้วจ้ามาดูฮะโอ้โหศิลปินหนุ่มรูปหล่อโอ้ยหล่อซะเหลือเกินช่วงนี้ก็จะมั่วซั่วรั่วเต๋งกันไปหมดแล้วนะจ๊ะจักใครเป็นใครจักไผเป็นไผเบิ้งกันเอาโหลดพี่น้องอะ <laughs> บรรยากาศก็ดีดีกรีก็เยอะใครไม่เมาก็บ้าละสิงานนี้วันนี้เรามีศิลปินรับเชิญนั่นก็คือคุณตันอิชิตันเฮ้ยไม่ใช่จะบ้าแล้วน้องเบิร์ดมือคีย์บอร์ดของเราเองอะบอสจ๋าเตรียมตัวไป
โอ้ยเธอดากฉันกองที่ทางใส่น้ำฉันเจ็บเบิดอร่อย
กลับมาดูฝั่งนี้กันบ้างโอ้โหกลับมาคราวนี้หน้าขาวเปิ้นวนเลยนะพ่อหนุ่มจ๋าเอ้าคุณตันถอดหมวกแล้วล่ะจ้าใครมาร่องแพที่เขื่อนสิรินธรก็อย่าลืมนะครับผมฝากไว้ด้วยกันละกันสำหรับแพอุ้มรักนะครับแพดีห้องน้ำดีสะอาดสะอ้านผู้ให้บริการก็ดีเลิศหล่อเวอร์อันนี้เขาไม่ได้จ้างมารีวิวนะจ๊ะอันนี้ชมจากใจจริงถ้าเจ้าของแพผ่านมาเห็นคลิปนี้รอบหน้าลดให้หน่อยนะจ๊ะ <laughs> เขาให้มาเรียนน้ำมึงไปนั่งเรียนก้อนหินยังอยู่หันบังหำหน่อยขึ้นมานี่ขึ้นมาเรียนน้ำคือพ่อใหญ่สองคนนี่พ่อใหญ่สิเรียนสู้เบื้องนี่มา
โอ้ยพ่อใหญ่เป็นสีไม่เมื่อยเราละละ
ต้องบอกเลยว่าวันที่ทีมงานเราไปเล่นน้ำในวันนั้นบรรยากาศคือแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนแดดไม่ค่อยแรงคือดีกินกันมาได้สักพักน้องสาวเริ่มจะไม่ไหวสงสัยจะมีอาการเมาก็เลยบอกให้กินมะนาวเข้าไปดูแลตัวเองไปก่อนนะจ๊ะจังหวะนี้โอ้โหโอ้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 มึงยังกูบอกเปรี้ยวช่วยด้วยผู้ชายลวนลามหนูแต่ไม่เป็นไรหนูชอบ <laughs> อย่าไปทำอย่างนี้กับใครอีกนะเตงเวฟนี่แน่โดดน้ำแม่งซะเลยชอบ จุ๋มอามาดูน้องสาวนักร้องสาวโชว์ลูกคอกันบ้าง
แตงโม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 ลูกโตๆรสหวานได้รับประทานถูกอกถูกใจ
โอ้โหผู้บริหารหน่วยสองน่าจะเมาสุดระหว่างทางทางแพเขาก็พาเราแวะชมบรรยากาศสองข้างแม่น้ำดูแพะเสร็จแล้วก็มาดูฮิปโปโปไซมัสเฮ้ยไม่ใช่นี่มันพิสันร้อยเอ็ดเองอะ <laughs> สามารถให้อาหารกับน้อนๆได้เลยนะช่วงนี้ให้อาหารน้องเสร็จดูโชว์จากฮิปโปโปไซมัสต่อ <laughs> โอ้โหสามร้อยผลงานเพลงกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหเอ็นข้อขึ้นพึ่งหนึ่งแล้วนะพญาสารพอได้แล้วฟิวกำลังมายาวไปไว้รุ่นเลยยังคิด เชิงชออ่ะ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 ไม่ยังระบาดนี่
พอแล้วพอแล้วพ่อใหญ่บ่ไหวแล้วเจ็บคอแล้วลูกละ
เอาเอาอีกเอาอีก
ฟ้างามยามเลียงข้างทุ่งหนองหาน
ดีกรีมันเริ่มพุ่งพล่านในร่างกายรู้สึกอยากจะทำอะไรที่มันเสียวเสียวโอ้ยเสียวเสียว
รู้ น้ำเขาดังไปหมดแล้วพ่อใหญ่สัน
น้องๆหนูๆอย่าทำเป็นตัวอย่างนะครับค่อนข้างที่จะอันตรายเราสามารถทำได้เพราะว่าเรามี
ไร
Security ดูแลอย่างใกล้ชิดแต่บอกเลยว่าโคตรมันขออีกรอบก็แล้วกัน
จ
เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆของรายการเตรียมตัวเก็บของกลับขึ้นฝั่งทริปนี้คือแบบครบรสเมามันและสนุกมากแต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยสุดท้ายนี้ขอบพระคุณไปยังทีมผู้บริหารรถแห่อินทรีอีสานขอบพระคุณพ่อวีขอบพระคุณแม่แหลมขอบพระคุณบอสบอกขอบพระคุณครอบครัวอินทรีอีสานขอบพระคุณพี่ๆขอบพระคุณน้องๆขอบพระคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านที่ขาดไม่ได้เลยขอบพระคุณทุกๆกำลังใจจากท่านผู้ดูเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูอะไรสวยๆงามๆพี่ป๊อปคนพ่นไฟของเราไปร่วมแจมกับทีมคนพ่นไฟที่ร้านมาสุขจากจังหวัดอุบลราชธานีกดติดตามไว้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีนะครับเตงเบบ
ตรี ทริป ที่ เดียว